คือการที่มีคนเข้าใจเนี่ยมันก็เหมือน ไอ้ความทุกข์มันก็ คลี่คลายไประดับหนึ่งแล้ว มันเหมือนเออเอ๊ะที่เราเป็นอย่างนี้มันไม่ได้ มันก็มันก็เข้าใจได้ระดับหนึ่งผม work กับน้องที่เขากรีดแขนอะไรเงี้ยก็คือจริงๆเราก็ไม่ได้เห็นด้วยไม่ได้อยากให้เขากรีด แต่เราก็เข้าใจว่าทำไมเขาถึงกรีดอ๋อมันก็มันก็เป็นความทุกข์ของหนูเนาะหนูเจอเรื่องนี้มาเอ่อเพื่อนเขา ทำแบบนี้กับหนู แล้วเพื่อนคนนี้ก็เป็นเพื่อนคนเดียวที่หนูมีในตอนนี้ แล้วความทุกข์นี่มันก็คงยิ่งใหญ่สำหรับหนูมากเนาะ มันทำให้หนูแบบรับมือไม่ไหว หนูก็เลยมาทำแบบนี้ซึ่งมันก็ช่วยให้ความทุกข์หนูมาลายหายไปในช่วงนั้นได้ยิ่งในยุคที่มันมีโซเชียลมีเดียบางทีมันก็เกิดการเรียนรู้เป็น หมู่คณะคือทำแล้วก็แชร์กันไป แล้วก็มีพรรคพวก ที่แบบอยู่ในโซเชียลมีเดียแชร์กันแล้วก็มีวิธีมีเทคนิคเลยเกิดเกิดเป็นแบบเอออันนี้มันทำนอกจากคลายความทุกข์แล้วกลายเป็นว่าได้รับ attention จากสังคมหรืออะไรเพิ่มขึ้นด้วยมันก็จะยากขึ้นในการที่จะหยุดพฤติกรรมตรงนี้พอมีคนเข้าใจแล้วเนี่ย เขาก็ เหมือนมี คล้ายๆมีพวกมีอะไรละเสร็จแล้วเราค่อยๆ ให้เขาได้รู้จักวิธีการจัดการอารมณ์อย่างอื่น นะว่าเออจริงๆแล้วเราไม่ต้องไปกรีดแขนก็ได้มันมีวิธีจัดการอารมณ์อย่างอื่นที่มัน work เหมือนกัน อ่าถ้าเราค่อยๆเรียนรู้ไปเนี่ยมันก็มันก็ช่วยได้